เฮ้ยผมลอง solo queue Maloch ดีกว่า Maloch ขอ solo queue อุ้ยไม่เข้าว่ะ เออไม่เข้าได้ยังไง มันมีเกาะตอนแรกไม่เข้าได้ยังไง หลบครับผม ยิงไปเดี๋ยวแล้วมีแหลก มีแหลกแต่ไปได้ได้
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ไอ ดี เกม รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น item code ไอ ดี เกมออนไลน์ และบริการใหม่ล่าสุด บริการเติมเกมส่วนลดที่ถูกที่สุด สามารถเลือกเติมเกมยอดฮิตได้แล้ววันนี้ที่ขั้นเทพลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
เอาละครับก็สวัสดีทุกผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ อยู่กับผมดิเชสกระเดียมกับรายการ Just for Game นะครับผม ในที่สุดผมก็ได้ทำคลิป carry แล้วหลังจากทำแต่แท้งมานานคนนี่เบื่อกันหมดแล้ว วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็แค่แบบว่าอยากเล่นไวโอเลตสายรวยนั่นเองนะฮะดูพลังแฝงใหม่ที่ปรับเข้ามานะครับบอกเลยว่าท่านผู้ชมคนไหนที่ยังไม่เคยลองพลังแฝงอันนี้นะฮะผมจะอธิบายง่ายๆนะครับพลังแฝงอันนี้เนี่ยมันจะให้เงินเราสูงสุด หนึ่งพันสองร้อย บาทนะฮะซึ่ง หนึ่งพันสองร้อย บาทเนี่ยถือว่าเยอะมากนะฮะเกือบได้ของเต็มชิ้นหนึ่งเลยนะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้ให้แบบปุบปับนะฮะเราต้องไปยิงป้อมยิงฮีโร่ยิง creep นะครับมันจะขึ้นทีละนิดทีละนิดนะอ่า เข้าใจใช่ปะโอเคก็ประมาณนี้นะครับมาวันนี้ผมจะเอามาใส่กับไวโอเลตนะฮะบอกเลยว่าตัวไหนที่แบบเลน late ต้องการของเนี่ยผมแนะนำให้ใส่เลยนะฮะเพราะว่ามันจะทำให้เราได้ของไวขึ้นและเก่งเก่งแบบเก่งเก่งไวมากอะ <laughs> โอเค เฮ้ยทำไมซิปเราตัวใสๆวะเมื่อกี้เอ้า เอ้าซิปไม่ได้ยืนในในพุ่มไม้แต่ตัวใสอู้มันเกิดอีหยังขึ้นกับ ROV มาครับผมคู่เลนเราไปไหนอะฮะยังไม่โผล่หน้าโผล่หนวดออกมาเลยครับอยู่ไหนเอ่ยนี่ไงเอา gildur ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> มันไม่ใช่ gildur สิ เพื่อนไปทำอะไรกันคุณพ่อมดขอตอดนะครับยื้อ วันนี้ผมจะมาเล่น rune set item มาตรฐานนะฮะแต่เหมือนว่าเลน โอ้โหเลนกลางเรา <laughs> โดนเวท buff ปะน่ะใช่ปะ โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วฝั่งเราโดนเวท buff ทูเรนบอกไปตี buff มัน buff แดงมันอยู่แน่เลย อยู่โอ้ย ไม่ทันว่ะผู้ชม มันมาแล้วกิว gildur กับเอลสูมาแล้วเอลสูมันไม่เข้าเลนเอลสูไปช่วยเพื่อนเอา buff วันนี้เอา buff แดงเหรอเอา buff แดง buff แดง buff แดงฝั่งเรานะเนี่ย buff แดงฝั่งเราเหรอ <laughs> ขอบคุณที่เอามาให้นะครับ เออจุกไปอีกดอกเป็นไงแล้วโอเค ไวโอ skin นี้นะฮะบอกเลยว่าก็ ถ้าใครอยากได้นะครับรีบซื้อนะฮะผมชอบเสียง skin มันมากมากมากๆเลยมาบุก buff แดงต่อผมขวาง gildur ให้ gildur เราจะใส่กันสักหลอดเพราะเรา gildur จัดจะฮาลาเว้ยสองสองสองอยู่นี่สองอยู่นี่สองเพื่อนอยู่นี่สองโอ้ยเยอะเยอะหลายหลายหลายครับโอ้โห บนาเลยบนาเลยกู <laughs> เมื่อกี้กิ้งออกแล้วนะแต่ว่าโดน damage วันเดอร์โอ้ยวันเดอร์มันขึ้นมาบนเลยดีกว่าโอ้โหแล้วมาเก็บเพียบ เก็บเรียบไปหมดผู้ชมจะสังเกตได้ว่าตอนนี้เนี่ยมันให้เงินผมมาร้อยห้าสิบแล้วนะอ่าว่าจึ๊กจึ๊กจึ๊กปื้อมันจะมี cooldown ของมันอยู่นะฮะโอ้ย นะครับ เรียกได้ว่า กู้ไม่ถึง เรียกว่า cooldown ของมันเนี่ยก็จะไม่นานเท่าไหร่นะ ประมาณเลเวลสิบสอง สิบสามเนี่ยผมก็ได้แบบเป็นพันแล้วนะท่านผู้ชมโอ้ gildur เอาจังว่าเอาจังว่าเพื่อนเอาจังว่าเพื่อนเออ แล้วซิปกูไปไหนเนี่ย <laughs> ไม่มาปกป้องฉันเลยโอเคโอ้ยมาแล้ว แล้วเฮ้ยกำลังไปช่วยกำลังไปช่วยใจแข็งไว้เพื่อนใจแข็งไว้ใจแข็งแข็งไว้อุ้ยหลบจ้าโอเคมาครับมาครับบอกเลยว่าสายรวยสาย โอ้สวยมาก จริงๆเมื่อกี้จะกิ้งหลบอยู่แล้วนะแต่ว่าโอเคซิปอมสวยซิปอมสวย ขอซื่นสม นะครับ อยากตอดเอลสูเล่นยังเลย มังกรได้ไหมเฮ้ยบนสามเลยว่ะเฮ้ยจุดจุดจัดจัดจัดจ้านในย่านนี้ gildur อาจารย์จ้าอาจารย์จ้าเฮ้ย มันแรงจริงๆเลยลูนคลีเนี่ยโอเค ซิปเราหนีได้ซิปเราหนีได้โอเคโอเคฮะสวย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  ตัดเลน เอลสูไปกลางอีกแล้ววะเอลสูอะไรวะไม่เล่นกับผมเลยมาเล่นกับผมหน่อยดิ <laughs> มาเล่นกับผมหน่อยเร็วผมอยากเล่นกับคุณมากๆเลยครับเอลสูครับ เปิดมังกรรอฮะ นี่นี่นี่ไงนี่ไงวะเงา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  <laughs> คิดว่าไม่เห็นเหรอเอลสู จะไปไหน จะไปไหน ไม่ให้หนี เอลสูเออเจ้า ว้าวอ้าวอ้าว ว้าว ขอกิ้งดาว <laughs> กิ้งไม่กิ้งไม่มา <laughs> โอเค ถือว่าคุ้มละมั้งเนาะท่านผู้ชมได้ค่าเอลสู คุ้มเปล่าวะ โอเคฮะเงินเราดีดมาสองพันเลยในขณะที่เงินเอลสูอยู่ที่พันเจ็ดเห็นปะ โอ้โคตรรวยครับพลังแฝงอันนี้ใส่กันยับเลยทำไมไฟกันบ่อยอย่างวะเนี่ยวันเดอร์ขึ้นมาบ่อยมากอะ วันเดอร์ off นะท่านผู้ชมผมว่าวันเดอร์ off แต่มันขึ้นมาบ่อยมากเลยอะวันเดอร์วันเดอร์เออวันเดอร์ off มาหลอดป่านะเฮ้ย ไม่เอาไม่สวยไม่สวย เมื่อกี้ว่าโอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ยลุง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  เมื่อกี้ผมกิ้งพลาดนะอย่าอย่าหาทำนะฮะไวโอกิ้งหน้าโอ้ย Maloch โดนเจ็บมาก Maloch ออกดาบฟาร์ม เฮ้ยไอคุณลุง ดักหน้าได้ skill สอง ฮันแน่ โดดทำไมตายตายให้หมดตายสองแล้วครับตายสองแล้วครับวันเดอร์มาแล้ววันเดอร์มาแล้วเออเออ เฮ้ยจะจะจะ บึ้งโอ้โหไม่ทัน <laughs> เอาอีกปะล่ะมันก็ยังได้ต่ออยู่นะโอ้โหสวยสวยจัดสวยจัด ทีมเราเออหมด <laughs> ลาก่อนพ่อใหญ่ gildur ลาก่อนไม่ใหญ่วันเดอร์ ตะป้อมไปหนึ่งทีแตกเรียบร้อยครับเออไปฮะไปเอาบนต่อตัดป่าให้หมดชิ้นต่อไปเป็นอมนิอาร์มนะครับผมเว้ยซิปตีมาก่อนเหรองั้นเอาช่วยก่อนแป๊บนึงโอเคครับจะได้แบบรวยๆไปเลย นะฮะ ไวโอเลตเป็นตัวที่น่าเล่นขึ้นมาทันทีเลยนะใน patch นี้นะฮะเพราะว่าพลังแฝงรวยอันนี้นะ นะครับ ใครยังไม่ไปเซตเนี่ยแนะนำให้ไปใส่นะฮะผมแนะนำเลย อู้เอลซู โอเคหลบหลบลุงหลบลุงลุงจ๋าลุงก็โดนเจ็บนะลุงลุง อมอีกแล้วโอเคอมสวยฮะ ผมห้าวไปไหมเนี่ย <laughs> ยืนหน้าแทงตลอดเลยเอาละสิบ โอ้สิบเอาอันนี้เราโอ้ยตายตายตาย ช่วยหนึ่งที อ้อ มึงยิงทะลุซิปมาได้ไงเนี่ย โอ้ซิปกูบอกซิปหายเลย carry ตาย โอ้สวย สวยขอให้ขอให้ได้ขอให้โดนโอเคโอ้ทันเบิร์ด โอ้โหมันแม่นจังวะ โอเคเซฟิตมาแล้วฮะฝั่งเราก็ บ้าดีเดือดเหมือนกันฮะเซฟิต offlane <laughs> เพื่อนในกิวผมเองนี่แหละ <laughs> เซฟิต offlane โอ้ย ผมโดน snipe ตายเหรอ โอ้โหนั่นเอลสูมันแม่นมากอะมันยิงทะลุซิปมาเลยฮะเมื่อกี้ <laughs> บอกเลยว่าแตกหูดเลย <laughs> แตกหูดเลยเมื่อกี้ตูดแหก มาครับ สลับเลนฮะวิ Maloch หน้าตอดมาก Maloch จ๋า Maloch บางนะท่านผู้ชม Maloch ปลา เห็นเราแล้วไปแล้วจ้า <laughs> ไม่เล่นกับวันเดอร์ ผมว่าผมสู้ Maloch ง่ายกว่าสู้วันเดอร์อีกตอนเนี้ย โอเค เซฟิตไหวปะวะเลนบน เอา creep กลางก่อนฮะ หนึ่ง wave หนึ่ง wave เพื่อความรวยเพื่อความรวยที่แท้ true เราต้องรวยเข้าไว้เมื่อเล่น carry ตรรกะง่ายๆในการเล่น carry นะครับแท็กให้หมดทุกเลน <laughs> แท็กแม้กระทั่งป่าตัวเองบางทีที่ตัดป่าตัวเองได้ก็ตัดไปเลยฮะท่านผู้ชมนะครับแท็กให้หมดนะฮะเพื่อความรวยพอเรารวยปุ๊บเราจะสามารถยิงใครก็ตายฮะ นี่แหละจะเป็นเอ้ยเดี๋ยวเอาเลยเหรอ เอาก็เอาเอาก็เอาเออโอ้ยนี่มันโคตรไวแปดนาทีเอง สุดจัด ช่วยอยู่ damage ผมล้นเหลือมหาศาลงานสร้าง ขออีก wave ขออีก wave ขออีก wave มาแล้วฮะ ออกดาบคีชิ้นแรกมาเลยนะฮะประสิทธิภาพเยอะสุดละสำหรับผม อ่าเรียกได้ว่าตอนนี้ผมก็ติดไวโอพอสมควรนะฮะผมติดหลายตัวมากช่วงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอหนีก่อนหนีก่อนโอเค เฮ้ยบนทำอะไรกันนะ ผมเอากลางนะ <laughs> ไปไปช่วยไม่ทันไปช่วยไม่ทันต้องทำประโยชน์ ประโยชน์สำหรับบ้านเมืองรู้หรือเปล่าประโยชน์สำหรับบ้านเมืองเฮ้ยมันมามันมามันมา โอ้โหเพียบเลยปุ๊บ ปั๊บปั๊บเจาะปึ้มอุ้ย เออฟรีฟรีฟรีเขาเรียกว่าการฟรีฟรีฟรี free to play ฟรีฟรี ฟรี ตายซะ ตายซะไม่ไง ตายซะไม่ไงวันเดอร์ double kill ครับผม สายฟรีฮะสายฟรี นะครับเฮ้ย เอลสูเอาสักหมัดปะละเอลสูเอาสักหมัดปะละ ตีป้อมดีกว่าตีป้อมดีกว่า เอาสักหมัดปะละโอ้ยครึ่งหลอด เอาป้อมให้แตกมูลามาสามาแล้วโอเคเนี่ยฮะท่านผู้ชมเลเวลสิบสามมันได้มูลาแล้ว โคตรไวไวไหม อันนี้ผมไม่ได้ค่าเวอร์นะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ผมยังถือว่าแบบสกอร์แบบสเตะเฮ้ยอย่าทำแบบนี้ เอาไม่ cancel อีกไอ้บ้าเอ้ยโอเคอ่ะยิงเลยแล้วกันนะยิงเลยแล้วกัน เมื่อกี้ลาก flicker จะ cancel ไม่ ไม่ cancel เฉยยัง flick ให้กูอีกโอ้เสีย flicker เล่น อะไรวะเนี่ยโทรศัพท์วันเดอร์จะ ulti นี่น่ากลัวโอ้ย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 น่ากลัว น่าเกรงขาม โจโจอุ้ยโอ้โห เกือบ ปฏิโทปฏิโทปฏิทังปฏิทังปฏิเท เกือบตายโจโจโอ้โหครึ่งหลอดเย่ โจโจเออจับใครจับใครจับใครพ่อหนุ่ม จับใครพ่อหนุ่ม <laughs> จบเลยเหรอวะจบเลยเหรอวะได้ได้เหรอ ผมว่าโอ๊ยผมว่าไม่น่าได้ละผมว่าไม่น่าละสอง <laughs> มาหลอดป่าปาดสองพัน ปาดสองพันเออ พลาดครับผมพลาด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  ไม่ได้ฮะเมื่อกี้ฝืนไปหน่อย เห็นเซฟิตกระโดดใส่พ่อมดไงผมนึกว่าผมจะตามไปปิดสกอร์ได้ <laughs> เรียบร้อย <laughs> หนีไอริหนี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  เฮ้ยไปจะอุ้ยไอริเราสวนว่ะเฮ้ย อุ้ยแรงจังวะอ้าว ว้าว เจ้าหู มีไงไอริเจ้าขึ้นมาแห้งแท้ แรงจังครับ แรงจัง ไอริหอหอริอะไรล่ะไอริไอไอ ไอริเออ โทรศัพท์จอเล็กนี้มันพิมพ์ยากจริงเลยนะ <laughs> ไปกันต่อครับผมไอรี่เราขอนะบัฟฟ้าไอรี่น่าจะไม่ต้องใช้ครับขอเลยดีกว่าจึ๊บจึ๊บนี่โดฝั่งตัวเอง เฮ้ยมาลอด เฮ้ยผมลอง solo queue มาลอดดีกว่ามาลอดขอ solo queue อุ้ยไม่เข้าว่ะ เออไม่เข้าได้ยังไงมันมีเกาะตอนแรกไม่เข้าได้ยังไงหลบครับผม ยิงไปเดี๋ยวแล้วมีแหลก มีแหลกแต่ไปได้ได้ เฮ้ยทำไมนายบางอย่างนี้บอกแล้วว่าอย่าออกมาป่ามาหลอดเอ๋ยเขาออกดาบฟาร์มนะเขาออกแบบเขาออก damage เพื่อเราลุม dark อยู่ฮะโอเค <laughs> โอเค งั้นผมเก็บมังกรครับเก็บมังกรแป๊บเดียวได้แป๊บเดียวได้บอกเลยนี่โคตรรวยพลังแฝงอุ้ย ตอนนี้รู้สึกว่าพลังแฝงเราจะโดน buff ทับไปแล้วนะฮะ แต่ผมรู้สึกว่าผมได้เงินจากพลังแฝงตอนนี้ประมาณพันกว่าแล้วแต่ buff ทับไปแล้ว อ่า buff มันแสดงได้แค่ห้าอันนะฮะไอไอแถวเนี้ยไอแถว buff เนี่ย <laughs> พลังแฝงเราโดนทับไปแล้ว โอเคต้องรอ buff มังกร buff แดง buff ฟ้าหมดก่อนจะได้เห็นว่าเราได้เงินไปเท่าไหร่นะครับ อย่า จัดจ้าจัดจ้า ยืนฟรีๆอยู่ข้างหลังบอกเลยว่าความรวยมันช่วยได้เยอะได้เยอะมาหลอดอย่าอมอย่าไม่ไปผมไป มาหลอดจะตาย อ้าวตายละโอเค จึ๊กจึ๊กนี่ เออ แล้วก็จบอย่างสวยงามครับผมเกมนี้ สวยงามจริงๆฮะโคตรสวยเลยฮะ <laughs> โคตรสวยเลย บอกแล้วให้ไปเซตรวยมานะครับ พลังแฝงรวยช่วยให้คุณเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยฮะ ฟรีโอ้ยอันดับสามเองเหรอ โอเคครับผม คอนสี่ดาวแล้วฮะ ตอนนี้
Fear that which kills in the dark.
Airi ได้ M สมควรฮะ เก่งมาก Airi ป่าเรา โอ้ผมเห็นช็อตนั้นผมประทับใจ Airi มากเลย เหรียญทองด้วย <laughs> แบบ ulti สวน ulti สวนเขาอะเขาอยู่สี่คนตัวเองอยู่คนเดียว Airi สุดมากนะครับ โอ้โห เรานี่ทำ assist เยอะมากโอ้ไม่ตายสักตัวด้วย Airi โอเค สมควรที่จะได้ฮะ ผมตายไปสามนะ ตายเอ้ย ไม่ใช่สามสี่ตัว ไปดู damage ดีกว่านะฮะ ได้ดาบแดงละ เราตัด Broken Spear ออกไปนะฮะท่านผู้ชมออกอ่ามุลาไปเลย เพราะว่าอ่าแล้วแต่สถานการณ์นะนะครับ damage เราแสนอุ้ย damage damage เยอะกว่า Airi อีก damage เยอะกว่า Airi นะครับ เนี่ย พลังแฝงรวยมันช่วยให้เราได้ของไวมากนะฮะ ไม่ถึงไม่ถึงนาทีที่สิบห้าไม่ถึง late ซะด้วยซ้ำได้ดาบแดงแล้วท่านผู้ชม เออ พอรวยแล้วแบบตัวที่มันต้องการเงินอ่ะ อย่างสลิมอย่าง carry หลายๆตัวก็แบบต้องการเงินใช่ปะนะครับ มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะฮะ พอเราได้เงินไวขึ้นทำให้เรารวยไวขึ้น พอรวยไวขึ้นความเก่งมันก็มาไวขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้นะฮะ เป็นจุดที่สำคัญมากๆเลย <laughs> สำหรับการเปลี่ยนแปลงของพลังแฝงนะ ผมแนะนำให้ใช้ทุกตัวนะ ใช้ทุกตัวนะครับ อ่า ไม่ใช้แค่บางตัวนะ อย่างเช่น support เนี่ย support ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ support ไปใช้อ่าพลังแฝงเขียวเหมือนเดิมก็ยังก็ยังโอเคนะ เพราะว่ายังไม่โดน nerf นะฮะสำหรับพลังแฝงระเบิดโล่สีเขียวนะครับ แต่ว่าพวก fighter พวกแทงพวกป่า พวกทุกทุกตัว ผมว่าควรใช้มากๆเลยฮะ <laughs> คือเงินถ้าเงินนำทำอะไรก็อร่อยฮะสำหรับเกมนี้ตรรกะมันง่ายมากง่ายนิดเดียว เงินนำทำอะไรก็แซ่บ <laughs> แต่ต้องยืนดีๆ step ดีๆ อะไรก็อันนั้นก็เรื่องรองฮะ แต่เรื่องหลักก็คือมันให้เงินเราดีมากนี่แหละ <laughs> ของมาไวของนำศัตรูดีชนะแน่นอนนะครับ Just for Game ขอการันตีครับ โอเค เจอกันคลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอ้เต้ากับผมด้วยนะครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย ชุบชุบ